สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและยุต่างประเทศและก็บสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซทางฝั่ง,งไทยเบอร์สุขูสุกนนะขออนุญาตหมุนนดอหนึ่งพอดีมีคนลาวเนาะเฮดคอนเทนต์คีงเออรอเกิดดราม,ม่ากันหนักเลยนะหนักเลยเกระแสในอันโซปลาวค่ะ,ะเานาะนะจึงมีน้องคนหนึ่งนะเราเป็นอินฟลูเซอร์ค่อนข้างจะดังแหละ อยู่ในสป,ปเปล่าแล้วก็ซึ่งเราเฮ็ดแบรนด์ขายก็ขายเคมเนาะขาย,ขายอยาลดหุ้นเลยว่าขายอันพวกที่เป็นอยาที่รีทอกกลํำไส้ถ้าเกิดกินเพชรคือเพื่อนต้องกินนี่กินนั่นกรำการแนะนำนะและล่า,ลาสุดนะเราเฮ็ดคอนเทนต์กินมานะกินมาสดๆเลยนะแล้วก็พอเฮ็ดคอนเทนต์มานะทึกจมตีอย่างหนะัก ทึกทัวลงอย่างหนักนะแล้วต้นคลิปเขานั้นเขาลบออกมาแล้วนะลบออกแล้วแต่เขากัออ่องมาขอโทษแล้วว่าโบเมนมานะนั่นคือแพะหรือภาษาอ่าประเทศลาวเขาเอิ้นประตูแย้นะนะตัวแบนะ้นะตแ,แต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยเขาเอิ้นแบบแพะนะนี่นะอินฟลูเซอร์ทางคนไทยนั่นแหละนะเขาเอาไปลงตตอนะเอามาฮ็ดคอนเทนต์ต่อนะค่อยมีคลิปวิดีโอมาให้พวกแกเบิ้งไปเบิ้งคลิปวิดีโอกันตื่นมาวันนี้รู้สึกแบบคิดว่า ควรต้องพูดคือมันเกินไปอะ่ะทุกคนแบบคอนเทนต์นะคะมันมีทำเยอะมากคอนเทนต์นูน่นนี่นั่นคือทำได้ทุกอย่างที่มันไม่ต้องแบบทำเกินไปขนาดนี้อะ่ะทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะคะมันเป็นคอนเทนต์ที่น้องเขาอะค่ะทำคอนเทนต์กินเนื้อหมาอ่ะทุกคนแล้วแบบมันรับไม่ได้อะ่ะคือแบบคือจริงๆก็ ไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่ว่าหมาเนาะเนื้อหมาอะไรเงี้ยแล้วก็มาทําแบบซอยจุแบบกินดิบๆแต่ว่าเขาก็ทําวิดีโอขึ้นมาแล้วแหละว่าเขาออกมาขอโทษเมื่อคุณได้ยอดวิวได้ผู้ติดตามได้แบบว่าคนดูวิวคุณเยอะแล้วคุณก็ออกมาขอโทษว่ามันไม่ใช่เนื้อหมามันเป็นเนื้อแพะแต่คุณพูดให้เขาเข้าใจไปแล้วไงว่าเป็นเนื้อหมาก คลิปต้นทางนะ่ะของเรื่องที่เราเฮ็ดขึ้นมาเนี่ยนะคอนเทนต์เนี่ยนะเขาได้ลบออกไปหมดเลยนะทั้งลบออกไปทั้งเป็นของหม่เรานะคนที่เอาคลิปมาลงนี่แหละกับตัวของเจ้าของเองกะได้ลบออกไปแล้วนะแล้วก็ขอโทษนะคือถ้าจะพ้าตามความจริงนะมันบุกสมควรเฮ็ดเลยที่จะกินหมาดิบสดๆนะที่จะมาเฮ็ดแบบเออเรียกยอดไลฟ์ว่เออเจ้าเฮ็ดได้เจ้ากล้ากินซึ่งถ้าเกิดไปอยู่ในซ่องเราฮะนะเรากินเบิดนะ กินต้มมูสิงเออค่อยกะเห็นหลายคนกินยู่นะอันนี้ฮะกินต้มปลาฟ้าก็ะเห็นคนจีนกินยู่นะคนลาวก็อาจจะมีนะบางคนะนะแล้วก็เห็นกินเอยียงแปลกๆลายแนวนะซึ่งเราเฮ็ดคอนเทนต์ออกมาแต่ละอย่างนะแต่ว่าการเฮ็ดกินมาดิบๆนี่นะมันเห็นให้เกิดพยานที่สําคัญนะหมาเป็นประเภทสัตว์ที่เขาหักนะ เขาคิดว่าหมาหันเป็นมู่ซึมนะบางคนหันคนที่เขาหักหมาหันเขาจึงได้มาทัวลงยับเลยทีเดียวนะที่ไม่เห็นเราเฮ็ดคอนเทนต์แบบนี้ออกซึ่งเราเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับคอนเทนต์ที่ว่ากินเพชรแล้วก็ต้องกินนู้นกินนี่นะ,อะคอนเทนต์พวกนี้นะเพื่อเรียกยอดได้เลยว่าให้คนมาซื้ออันของผลิตภัณฑ์ที่เราเอามาขาย ซึ่งหลังจากมีทัวลงเราหนักนะเราก็ได้ออกมาขอโทษว่าที่เราเหตุน,นั้นมันโบเมนเนื้อหมานะโบเมนซอยจุหมานะแต่ว่าเป็นซอยจุแหรือว่าแพะนั่นเองนะซึ่งจะแบ้เลยอมานะเจ้ากเกะเฮ็ดคอนเทนอกมาแต่ทำให้เจ้ากเกะเฮ็ดให้คนอื่นเข้าใจแล้วนะก็คือใกล้ๆอินฟุเซอร์เขาเว่ามาแล้วเนี่ยนะว่าบนหน้าเจนให้เอฟซีฮะเพราะว่ามีเอฟซีหลายคนด้ที่ติดตามเราคนติดตามมัน อ่าเป็นลาดนะการที่จะเฮ็ดคอนเทนต์ออกมานะมันมีทั้งเด็กน้อยเบิ่งมันมีทั้งผู้ใหญ่เบิ่งเนาะบางเด็กน้อยมันก็เฮ็ดเอาเฮ็ดตามไปนําเจ้านะบ่สมควรที่จะเฮ็ดคอนเทนต์แบบกินอ่าพวกเป็นมาดิบๆนี่ถ้ากินเนื้องวดิบๆเนี่เออคอยก็เคยเห็นหลายคนกินอันนี้ข้อกับโบปฏิเสธน,นะได้ข้อบันเห็นไผ่จะมาเฮ็ดรายการแบบโซกินเนื้อหมาสดๆนะซอยจุสดๆแล้วก็ดึง โอ้ค่อยเห็นล้วค่อยกันยังเป็นแต่ญานแทนนะผสมควรเฮ็ดลายที่สุดนะเพราะว่าเอฟซีของเรามีทั้งคุณน้อยคุณใหญ่คุณเท่านะเพราะว่าหมาก็เป็นสั์ประเภทหนึ่งที่มีเสื้อพะยะลายนะอันนี้ในบสมควรบสมควรหลายที่สุดนะเมนอยู่ตัวเจ้านะแต่ว่าถ้าเกิดตัวเจ้าจะบม่ได้เห็ดลงมาในโลกออนไลน์ะนะเออกระบบมีไผ่ว่าจะดอกทัวร์ก็บ่ได้ลงนะเพราะเด็กน้อยแถวอื่นคนอื่นเขาก็จะบ่เห็นนะเขาจะไ่ได้ เอาไปเฮ็ดคอนเทนต์เลยว่าเอาไปเฮ็ดโต้นะเพื่อจะได้อันให้เกิดกระแสนะอันนี้นี่คิดว่าโบสมควรหลายที่สุดเลยนะย้ำโบสมควรหลายที่สุดหากจะเฮ็ดอย่างกระยาเฮ็ดให้แบบว่านะให้มันมีความฮู้ให้มันมีสาระกระเด็กน้อยและกับผู้ใหญ่นะเพราะว่าจะเป็นเรื่องอย่างกระยานะเราต้องให้ความฮู้และกับการเฮ็ดแบบกินอาหารสดๆมาสดๆนะ มาเป็นโตแล้วก็หันแบบซอยจู้คาเขียงคือเนื้องวเนื้อกวยหันเฮาต้องคิดก้อนคำหนึ่งก้อนคำหนึ่งถึงใจคนที่เขาเป็นคนที่หักมานะเป็นคนที่เลี่ยงมานะเพราะว่าหลายคนได้เขาหักหมาเนี่ยนะฮักคือมู่คือคู่หักคือชีวิตนะเป็นชีวิตจิตใจบางคนก็หักันนะหมาหันเป็นคือลูกนะฉะนั้นแลวเฮาควรจะคิดหลายๆด้านคิดให้มันรอบครอบนะ อคอนเทนต์แบบนี้ออกมากินอาหารสดๆดิบๆนะฮาควรจะบอกเอฟซี FC ของเฮาพนะ้อเนาะถ้าเกิดเป็นผู้น้อยเลยออยี่ยนะเขาก็ควรบอกเขาว่าบบต้องเฮ็ดตามออเลยว่าเฮ็ดนำเนยแต่ทางที่ดีว่าโบควรเฮ็ดกินสัตว์ประเภทนี้นะเพราะเป็นสัตว์ที่คนทางหลายเขาเลี้ยงแล้วก็ควรจะบอกว่าเออมันเป็นสิ่งที่บอดีในตื่นมาวันนี้รู้สึกแบบคิดว่าควรต้องพูดคือมันเกินไปอะทุกคนแบบ คอนเทนต์นะคะ่ะมันมีทำเยอะมากคอนเทนต์นูน่นนี่นั่นคือทำได้ทุกอย่างที่มันไม่ต้องแบบทำเกินไปขนาดนี้อะ่ะทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะคะมันเป็นคอนเทนต์ที่น้องเขาอะค่ะทำคอนเทนต์กินเนื้อหมาทุกคนแล้วแบบมันรับไม่ได้อะ่ะคือแบบคือจริงๆก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่ว่าหมาเนาะ เนื้อหมาอะไรเงี้ยแล้วก็มาทําแบบซอยจุแบบกินดิบๆแต่ว่าเขาก็ทําวิดีโอขึ้นมาแล้วแหละว่าเขาออกมาขอโทษเมื่อคุณได้ยอดวิวได้ผู้ติดตามได้แบบว่าคนดูวิวคุณเยอะแล้วคุณก็ออกมาขอโทษว่ามันไม่ใช่เนื้อหมามันเป็นเนื้อแพะแต่คุณพูดให้เขาเข้าใจไปแล้วไงว่าเป็นเนื้อหมานี่แหละเนาะคอนเทนต์ที่เราเฮ็ดออกมานะซึ่งกระแสอยู่ในสปปอลเรากระโจมตีกับเราอย่างหนักเนาะ แล้วก็ขึ้นแฮกแท็กว่าเป็นคอนเทนต์ที่ขี้เยื่อหลายที่สุดนะเพราะว่าคอนเทนต์ที่เราเฮ็ดออกมาแต่ละคอนเทนต์นั้นหลายคนกับค่อนข้างที่จะหับบวัวได้นะแต่ก็ว่าหนักที่สุดก็คือกินหมาโซน,นี่แหละนะหลายคนบ่พอใจหลายที่สุดนะเราก็คงจะได้บทเรียนราคาแพงแล้วเนาะแบบนี้แล้วก็หวังว่าคือจะไม่ได้เห็นคลิปกันกินเป็ดกินไก่เป็นโตเลยเนาะมันนันมันจะเป็นตายานหลายก่านี่นะ